ครับเรื่องที่เรากำลังคุยกันเมื่อสักครู่นึงก็มีรายละเอียดอะไรมากมายเหลือเกินนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยากจะทราบถึงไอ้หลักการกว้างๆของไอ้ตัวไอ้ที่เราจะเสนอหรือเรียกร้องอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
อยากให้คุณสุวัฒนาได้ได้พูดถึง หลักการกว้างๆว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะคืออย่างนี้นะคะก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องหลักประกันการชราภาพเนี่ยนะคะ
ครับครับ
เอ่อเดนอยากจะเรียนว่าการที่จะมีหลักประกันการชราภาพได้เนี่ยมันต้องเตรียมตัวตั้งแต่เรายังไม่ชรา
ค่ะ
ถ้าชราแล้วเนี่ยมันทำไม่ทันเวลามันสั้นมากแต่นี้เออจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลได้ทำเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วตั้งตั้งแต่เรามีพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องบำนาญของข้าราชการมีประกันสังคมเมื่อพศพศสองพันห้าร้อยสามสิบหรือ
ครับ
ค่ะ
มีหรือมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรพวกนี้ฮะสองพันห้าร้อยสามสิบอะไรพวกนี้นะคะอันนี้เป็นหลักประกันการชราภาพทั้งสิ้นแต่นี้เขาบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเวลาจะมีหลักประกันการชราภาพเนี่ยมันมีได้หลายๆตัวนะคะแล้วแต่ความสามารถของคนเรานะคะทีนี้คนในประเทศไทยเนี่ยทุกคนไม่ได้เท่ากันหมดไม่ได้รวยเท่ากันหมดไม่ได้มีงานทำเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการมีหลักประกันของความชราภาพเนี่ยแตกต่างกันนะแต่ก่อนที่ต้องไปถึงตรงนั้นเนี่ยเด่นขอขอนำไปสู่ เรื่องที่เป็นหลักการคร่าวๆก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเด่นบอกว่าคนที่จะมีหลักประกันการชราภาพได้นะก็คือจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนที่เรายังหนุ่มสาวยังอยู่ในวัยทำงานนะเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยเรามีประชาชนประมาณหกสิบสี่ล้านคนหรือหกสิบห้าล้านคนในจำนวนหกสิบสี่หรือหกสิบห้าล้านคนเนี่ยเรามีคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบห้าล้านคนในสามสิบห้าล้านคนนอกนั้นจะเป็นคนชรามากเด็กมีหน่อยหนึ่งแล้วนับวันคนชราจะมากขึ้นคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะลดลงเนื่องจากเด็กลดลงเมื่อเด็กลดลงก็ไม่มีคนโตมาเป็นหนุ่มสาวที่จะทำงานใช่ไหมคนชราก็เยอะขึ้นทีนี้เรากลับมาพูดถึงคนชราสามสิบห้า สามสิบหกล้านคนเนี่ยในเออขอขอทานโทษค่ะคนหนุ่มสาวสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบหกล้านคนซึ่งต้องเป็นคนทำงานอันนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่สามารถจะสร้างหลักประกันการชราภาพของตัวเองได้เนี่ยเราจะแบ่งคนพวกนี้ออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เอ่อ มีสังกัดชัดเจนนะคะคนอยู่ในวัยทำงานเราเรียกว่าแรงงานนะพวกนี้กลุ่มแรกคือแรงงานที่อยู่ในในระบบ
ค่ะ
เป็นแรงงานที่เป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเป็นคนทำงานบริษัทเอกชน
ค่ะ ค่ะค่ะ
พวกนี้จะมีนายจ้าง
ค่ะ
เมื่อมีนายจ้างชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนนะคะสังกัดที่ไหนทำงานที่ไหนอยู่ในระบบภาษีชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ง่ายในการสร้างระบบอย่างข้าราชการเข้าสร้างระบบกบขนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คนที่ทำงานในในบริษัทเอกชนเนี่ยเขามีระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ค่ะ
เพราะว่ารู้ว่าอยู่ที่ไหนชัดเจนคนพวกนี้นะกลุ่มนี้
ค่ะ
แรงงานในระบบเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบสองล้านคน
ค่ะ
ชัดเจนเราไม่ต้องไปห่วงเขานะคะ
ค่ะ
อาจอาจอาจจะต้องสร้างเครื่องมือเป็นหน้าที่ของรัฐเหมือนกันที่ต้องดูแลเรื่องเครื่องมือให้เขาแต่ส่วนอีกยี่สิบสามล้านคนหรือยี่สิบสี่ล้านคนเนี่ยคือคนที่ไม่รู้ว่าใครคือนายจ้างวันหนึ่งขับรถแท็กซี่วันหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างวันหนึ่งขายของตลาดบางรัก
อืม อืม อืม
วันหนึ่งไปขายของตลาดบางเขน
อืม
แล้วก็รายได้น้อย
อืม
อยากจะอยากจะสร้างหลักประกันการชราภาพ
อืม
ก็ไม่รู้จะไปสร้างที่ไหนอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องสร้างให้และรัฐก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ดังที่เรียนเรียนตอนแรกว่าในการสร้างหลักประกันเพื่อการชราภาพเราต้องสร้างในวัยทำงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอะไรก็คือการเก็บเงินออมเอาไว้ใช้ตอนที่เราแก่
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าเราไม่มีกระปุกออมสินจะออมเราก็ไม่รู้จะไปออมที่ไหนคนที่อยู่ในวัยทำงานและอยู่ใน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 ระบบเนี่ยเขามีกองทุนต่างๆก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องหาเครื่องมือเหล่านี้ให้เขาคือต้องสร้างกองทุนให้เขานะตอนนี้ เออเนี่ยจะย้อนมาที่เมื่อกี้สนใจกันเรื่องห้าร้อยบาท
อืม
จะบอกว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะในการจะมีหลักประกันการชราภาพเนี่ยมันมีได้หลายระดับ
อืม
ตามตามฐานานุรูปหรือการหารายได้หรือความสามารถของคนคนนั้น
ของคนคนนั้นค่ะ
ทีนี้เราก็มีคนตั้งเยอะแยะที่เขาหารายได้ไม่พอที่จะออม
ค่ะ อืม
หารายได้ได้พอจะกินไปได้วันวันหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่
แม้ว่ารัฐบาลจะจัดสามสิบบาทรักษาทุกโรคให้แล้วแม้ว่าจะมีการเรียนหนังสือฟรีก็ตาม
ค่ะ
แต่เวลาจะไปโรงเรียนยังไม่มีเงินจะนั่งรถไปโรงเรียน
ใช่
จะไปรักษาสามสิบบาทรักษาทุกโรคก็ไม่มีเงินจะค่ารถไปเพราะฉะนั้น
ใช่ ค่ะ
การให้บำนาญ ตามสิทธิของการเป็นคนไทยห้าร้อยบาทเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลให้เสมอหน้าทั่วหน้ากันหมด
ค่ะ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับหลักประกันการชราภาพที่ไหนก็คือข้าราชการไม่ได้ พนักงานที่ได้มีมีประกันสังคมแล้วไม่ได้แต่ใครก็ตามที่เป็นคนไทยแล้วไม่ได้รับเงินเรื่องชราภาพจาก
ค่ะ ค่ะ
ที่รัฐบาลให้มาแล้วก็จะได้อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ท่านก็ต้องไปลงทะเบียนให้รู้ว่าท่านมีสิทธิ์แล้วท่านก็มารับเงินอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ทุกๆคนมาแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็คือให้เท่าๆกันหมดถ้าเรียนเปรียบเทียบง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆก็คือว่าในชีวิตคนเราเนี่ย ในการจะมีชีวิตอยู่วันนึงเนี่ยทานข้าวหนึ่งจานอิ่มทุกคนทานข้าวหนึ่งจานอิ่มเหมือนกันหมดเออแล้วก็อร่อยด้วยดีด้วยแต่ท่านเนี่ยอยากจะทานหูฉลามเพิ่มขึ้นไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลจะเอาหูฉลามมาให้
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเราอยากทานหูฉลามเราต้องเก็บเงินซื้อหูฉลามของเราเองเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเครื่องมือในการที่จะให้เราเก็บเงินอันนี้เอาไว้นะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบ่งเรื่องเอ่อการสร้างหลักประกันการชราภาพเนี่ยออกเป็น
ใช่ อ่าอ่า
สามสี่ ระดับแล้วเราก็เรียกกันง่ายๆว่า พี ศูนย์ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม อันนี้ก็เป็นเรื่องของศัพท์วิชาการวันหลังถ้ามีเวลาเนี่ยเราก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ชัดๆนะตอนนี้ พี ศูนย์ หรือที่คุณอุตสาห์พูดถึงห้าร้อยบาทเนี่ยเป็นเรื่องทั่วหน้าที่รัฐบาลทำให้
ค่ะ
ส่วนการทำให้เพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ที่รัฐบาลต้องสร้างเครื่องมือแต่เราต้องเก็บของเราเอง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้น ก็ต้องสร้างเครื่องมือแล้วก็เก็บขึ้นมาอีกแล้วถ้าอยากได้มากกว่านั้นอีกก็ต้องสร้างเครื่องมือแล้วก็เก็บขึ้นมาอีกนะตอนนี้เอ่อเขาก็บอกว่าตามมาตรฐานสากลทั่วโลกเลยนะเขาก็บอกว่าตัว
อ่า
พี ศูนย์ เนี่ย ตัว พี ศูนย์ เนี่ยนะคะก็คือห้าร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อยบาทที่ให้เป็นเบี้ยยังชีพนะคะแต่นี้ถ้าเผื่อว่าอยากจะได้มากกว่าห้าร้อยบาทเนี่ยเอ่อขณะนี้ฐานะการคลังของประเทศ
ค่ะ
หรือไม่ว่าจะข้อจำกัดต่างๆในเรื่องการเก็บภาษีเรามีคนเสียภาษีเนี่ยไม่มากพอเหมือนประเทศสวีเดนที่จะเสียเงินที่จะให้รัฐบาลเอาเงินพวกนี้มาจ่ายได้ครบเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกับรัฐบาลเก็บนะก็คืออย่างอย่างยกตัวอย่าง
อืม
ในระบบเนี่ยในประกันสังคมเนี่ย
อืม
นายจ้างจ่ายให้ส่วนหนึ่ง
อืม
เราจ่ายอีกส่วนหนึ่งเราจ่ายเราเราเราออมเดือนละห้าร้อย นายจ้างให้อีกห้าร้อยรัฐบาลให้อีกสองร้อยอยู่ในกองทุนประกันสังคมสมมติว่าอย่างนี้นะคะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยรัฐบาลกำลังจะสร้างกองทุนการออมแห่งชาติ
อืม
เราเก็บหนึ่งร้อยบาทรัฐบาลจะให้ห้าสิบบาท
ค่ะ
นะคะเอ่อพออายุสามสิบบาทเรายังเก็บร้อยบาทอยู่รัฐบาลให้แปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นแปลว่าเรากับรัฐบาลช่วยกันเก็บเงิน
ช่วยกันช่วยกัน
เพื่อจะให้ไว้ใช้เมื่อเราอายุหกสิบแล้วในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นหนึ่งเรามีบำนาญทั่วหน้าห้าร้อยบาทแล้วสองเรามีเงินจากกองทุนอันนี้ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เรากับรัฐบาลช่วยกันทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นสมมติว่าเราเก็บในกองทุนระดับที่สองเนี่ยนะคะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพออายุหกสิบแล้วเนี่ยเราได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสมมติอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อตอนแก่แล้วเราจะมีเงิน
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทบวกอีกห้าร้อย บาทใช่ไหมคะทีนี้ในขณะเดียวกันเอกชนเขาก็สร้างเครื่องมือต่างๆเยอะแยะเราก็สามารถถ้าเรามีรายได้มากเราก็ไปออมตรงนั้นได้อีกเพราะฉะนั้นในช่วงชีวิตของเราเนี่ยเราสามารถจะมีเครื่องมือในการออมเงินเพื่อจะไว้ใช้เป็นหลักประกันชีวิตที่ดีอยู่เนี่ยในวัยชราเนี่ยได้หลายอย่างแต่สำคัญที่สุดคือต้องทำเมื่ออยู่ในวัยทำงาน
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
หลักหลักของเราคือต้องทำเมื่ออยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราช่วยกันทำงานรณรงค์นี่ก็คือว่าเราจะต้องลงรณรงค์ให้คนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยเก็บออมเงินนะคะแต่เรื่องของ
อืมอืม อืม อืมอืม อืม
เอ่อ เออค่ะเรื่องของแต่เรื่องเรื่องเรื่องของการชราภาพหรือหลักประกันการชราภาพเนี่ยไม่ได้มีเรื่องการออมหรือเรื่องเงินเรื่องเดียวมันยังมีเรื่องสุขภาพมีเรื่องอะไรต่ออะไรอีกมากมายมีเรื่องการดูแลผู้สูงเยอะแยะไปซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทำงานอยู่ในโครงการและในโครงการที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นเรียกว่าเอ่อเดี๋ยวคุณเวนาก็จะเล่าเรื่องโครงการอันนี้นะคะค่ะเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทาง
อืม อ่าฮะครับครับอันนี้
ยู เอ็น ให้การสนับสนุนและประกอบด้วยบุคลากรทั้งภาคการแพทย์ภาคอะไรต่ออะไรหลายๆเรื่องนะคะตอนนี้เรียนขอย้อนกลับไปเรื่องเอ่อสิ่งที่เอกชนทำก็คือเรื่องที่คุณออมในเรื่องของประกันสุขภาพประกันชีวิตหรือออมในกองทุนต่างๆทั้งหลายในพวกเครื่องมือทางด้านการเงินทั้งหลายอันนั้นนะเป็นเป็นสิ่งที่เอกชนเขาทำ
ครับครับ อ่า
อยากจะขอจะขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหมคะคือคือที่พี่สุวัฒนาเล่ามานี่ก็จะเป็นภาพรวม
อ่าเชิญฮะ ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็เชื่อไม่เห็นว่าระหว่างส่วนหนึ่งเรื่องของบำนาญชราภาพแบบการออมหรือว่าต้องการสมทบตั้งแต่ตอนที่วัยยังหนุ่มสาว
ครับ
แล้วก็ไปแตะกับ